แม้ว่าที่ผ่านมาไทยจะไม่ใช่ประเทศเป้าหมายของชาวโรฮิงญาแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าไทยต้องรับภาระในการดูแลชาวโรฮิงญาเพราะคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน แต่ว่าจำนวนของชาวโรฮิงญาที่มากขึ้นในวันนี้ส่งผลกระทบอะไรกับไทยเราบ้าง ติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนค่ะ
ปัจจุบันที่บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดพังงาแห่งนี้ค่ะ รับหน้าที่ในการดูแลชาวโรฮิงญาจำนวน 35 คนด้วยกันนะคะ ครอบครัวที่นั่งอยู่กับดิฉันตอนนี้ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่อพยพมาจำนวน 17 คนด้วยกัน และตอนนี้ก็พักพิงอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
แม่
แม่
พี่ชาย
ใช่ค่ะ อันนี้แม่นะคะ
อ่า
อันนี้พี่คนไหนพี่ชายคะพี่ชาย
พี่ พี่ชาย พี่ชายลูก
อืม รามินาชาวโรฮิงญาในวัย 25 ปีชี้ให้ทีมข่าวสำนักข่าวไทยดูภาพถ่ายครอบครัวของเธอจำนวนทั้งหมด 17 คน ที่ได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยระหว่างการหนีอพยพ เข้ามาอาศัยภายในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงา จนกระทั่งให้กำเนิดลูกสาววัย 3 เดือนคนนี้ เช่นเดียวกับจอเบดะซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่พร้อมลูกชายอีก 4 คนมานานกว่า 6 เดือน บอกกับเราว่าเป้าหมายของเธอและเพื่อนชาวโรฮิงญาส่วนใหญ่ นั่นคือการเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย
I am going to Tukun family Malaysia.
ทำไมคะ
Husband, พี่ชาย พี่สาว Malaysia.
ปัจจุบันบ้านพักเด็กและครอบครัวพังงาดูแลชาวโรฮิงญาเต็ม 100% ขณะที่คนไทยที่เคยอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้ ถูกย้ายออกไปยังบ้านพักในจังหวัดอื่นแทน เนื่องจากมีปัญหาการอยู่ร่วมกัน ขณะที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพังงา ซึ่งมีชาวโรฮิงญาในความดูแลทั้งสิ้น 261 คน สารวัตรตม.พังงาให้ข้อมูลว่าตลอดเกือบ 7 เดือนที่ผ่านมา รัฐต้องรับภาระดูแลชาวโรฮิงญาเดือนละกว่า 500,000 บาท ขณะที่กำลังเจ้าหน้าที่ซึ่งมีเพียง 14 คน ต้องผลัดเปลี่ยนกันทำงานอย่างหนัก เพื่อเฝ้าระวังป้องกันการก่อเหตุจราจรและหลบหนีซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมตามมา หลังจากระยะหลังมีการตรวจพบความพยายาม ลักลอบนำวัตถุของมีคมเข้าไปซุกซ่อนไว้ภายในห้องกัก
ปัญหาที่พบคือณตอนนี้เนื่องจาก พวกโรฮิงญาเนี่ยมีเป็นจำนวนมากนะครับ และการที่เขาอยู่ที่เนี่ยเป็นระยะเวลานานเนี่ยความเบื่อหน่ายเขาเริ่มเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะจัดสรรอาหารให้เขาเพียงพอเพียงใดนะฮะเริ่มจะแอนตี้กับเจ้าหน้าที่เริ่มต่อต้าน แม้กระทั่งเราลงออกกำลังกายเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเริ่มมองช่องทางหลบหนี หรือไม่บางครั้งก็มีการเอาสิ่งของผิดกฎหมาย พวกวัสดุเหล็กหรืออะไรเงี้ยเอาเข้าไปในห้องกักซึ่งเราต้องพยายามตรวจค้นตลอดเวลา
สำหรับปัจจุบันไทยให้ความช่วยเหลือชาวโรฮิงญาตามหลักสิทธิมนุษยชน โดยให้พักพิงกระจายอยู่ตามด่านตม.บ้านพักเด็กและครอบครัวต่างๆทั่วประเทศราว 2,000 ราย ซึ่งถึงขณะนี้ยังไม่มีความแน่ชัด ว่าต้องใช้เวลานานเพียงใดสำหรับการผลักดันชาวโรฮิงญาทั้งหมดกลับสู่ประเทศต้นทาง เนื่องจากต้องมั่นใจก่อนว่าการส่งกลับพวกเขาจะได้รับความปลอดภัย อย่างไรก็ตามในอีก 3 เดือนข้างหน้าซึ่งเป็นช่วงสิ้นสุดฤดูกาลมรสุม คาดว่าจะมีชาวโรฮิงญาอีกจำนวนมากทะลักเข้ามายังน่านน้ำไทย ซึ่งรัฐจะต้องเร่งเตรียมหาแนวทางรับมือกับปัญหารอบใหม่นี้อีกครั้ง เพลินพิษ ชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน